พี่น้องมากินข้าวนำกันนะครับเพื่อ พี่ป่าเรากินข้าวทอดไข่มามึงเมนูพยีซีพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยอาหารญี่ปุ่นก็มีเด้พี่ ไซมอนทูน่า ทอดไก่ ต้มเปรตหัวปลา ผัดผักใส่กุ้งรวมมิตร หม้อต้มเบ้อเร่อเลยพี่น้องเพื่อน มาพี่น้องเอ้ยเปีย มาพี่น้องมากินข้าวกับพี่ซี อุ้ยเตรียมหน้าจออาญาพี่น้องเอ้ยแซ่บๆด้วยนะครับ อาหารญี่ปุ่น บวกกับอีสาน ต้มเปรตหัวปลา นี่ ไปครับไปกินกับพี่ซีพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันพี่น้องเพีย อาหารญี่ปุ่น ครับอาหารญี่ปุ่นสีสันน่าทานมากสดๆต้มเปรตหัวปลาบ่มีมดแดงใส่พี่น้องเอ้ยใส่น้ำมะขามบ่ <laughs> นี่ครับทั้งสี่เลยพี่น้องเอ้ยข้าวเหนียวอีกคือเก้าพี่น้อง ลุยพี่น้องลุย ก่อนจะรับชมก่อนที่ไปกินนำกันก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจบ้านน้อยๆตาดำๆนั่นเลยนะครับเด้อไปครับลุยพี่น้อง อุ้ยพี่น้องไอ้ต้มเปรตหัวปลาใส่ผักรวมมิตร ซูชิอาหารญี่ปุ่น ซอสวาซาบิ มีแก้วพริกด้วยแหละพี่น้อง กินต้มเปรตหัวปลาช่วยกันนะพี่น้อง เนื้อเพิ่นเนื้อท้องเพิ่นพี่น้อง เนื้อผงแจ่มไหม มามือมดแดงไทย เนื้อน้ำมะขาม หามดแดงมามี เนี่ยแน่นๆ มันเนี่ยหลายหลายพี่น้อง ซูชิความ อันใดที่เด็ดกว่ากันพี่น้องพี่น้องคอมเมนต์มาเบิ่งเด้อ ต้มเปรตหัวปลาหรือว่า อาหารญี่ปุ่น ที่เด็ดกว่ากัน มั่งก่อนมาพี่น้องมั่งก่อน หัวไงครับ หมอเบลอเลยพี่น้องเลย ความแซ่บของเพิ่นมันก็เท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย ได้กินต้มหัวปลาเงี้ย แม่นบ่พี่เหลิม คือเขาไปสูบปลาลำห้วยลำห้องเลยพี่น้องได้กินต้มหัวปลาคอเงี้ยก็ว้าย ทั้งปีบทั้งเฮหมดเลยพี่น้องเลย ใส่หมดแดงมันจังน้อยเต็มเลยว้าย ได้ซ่อนเสียงกันพุ่นละเหน็บกกหูพุ่นละซ่อน เนี่ยทูน่าพี่น้อง หวานช่วยช่วย เนี่ยเพิ่นนะ ปลาหมามื้อเช้าสดๆที่ดี มากหัวปลา หัวใหญ่หัวคือพี่น้องเลย นี่แหละก็กินยาก <laughs> เนี่ยเพิ่นไหม ขออนุญาตใส่มือลุยเลยพี่น้องเด้อ ดูดไม่ตาเพิ่น เบิดแองแสงเลยพี่น้องหัวมันง่ายมาก ครับ คลิปกินต้มเปรตหัวปลากับอาหารญี่ปุ่น ข้าวเหนียวห่อนๆ ข้าวกี่ดีพี่น้องเสียที่แต่บ่มีบดแดงใส่นะครับเนาะใส่น้ำมะขามกับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเด้อเพื่อนกับเพื่อนใหม่ที่เข้า มารับชมบ้านน้อยตาดำๆพ่อยีซีฝรั่งเศสวันนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe นะครับเอาไว้เจอกันใหม่พี่น้อง